ຽงฮ้อง โอ้ย ซอยแน่ คือคนนี่แหละ หมูตัวนั้น แต่ว่าคนอยู่ทางเทิงอันได้ยินพวกที่ล้อมจับนะ ได้ยินเป็นเสียงหมูธรรมดา ฮ้องกี้กี้ธรรมดา สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว สบายดียามมื้อแลง เฮ็ดแนวกินคือเก่าเฮามา มื้อนี้ได้หยังกิน นี่ ได้ปลากับหมู อัน <laughs> หยังก็หมูตาดภาคที่สอง <laughs> ภาคที่สอง <laughs> ที่เราเคยเฮ็ดลงไปแหละพี่น้อง อันนี้เป็นเมนูอันหลานสาวเรียกร้องมา เพิ่นบ่ได้กินมื้อนั้นที่สาวลาวเฮ็ดยามมื้อเช้านะ กินกับพ่อก็แล้วเพิ่นมาเห็นคลิปบัดนี้ จ่มอยู่บ่ได้กิน บ่ยอม ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นกิน อันส่วนปลานี่สาวเพียวอยากกินเอง อันนี้หลานกินอันนี้ <laughs> กับพ่อ มา เฮาก็ปิ้งหมูเนาะ อันดับแรกก็ได้ นี่ล่ะ หมูตาดหรือว่าหมูน้ำตกหรือว่าผ่าหมู หลายชื่อ ไผสิเอิ้นอันใดก็เอิ้น อย่าเถียงกัน เอิ้นโลด กะหลานสาวนี่กะ คนกะถามมาหลายเนาะ เป็นหลานหรือลูกเจ้าบ่ หลาน บ่แม่นลูกแน่นอน 100% อันนี้ 100% แต่ลาวบ่มีลูก หลานก็คืออันผู้นี้นั่นเป็นลูกของเอื้อยคนกลาง ที่เพิ่นอยู่ เอาผัวอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เป็นอันลูกอันเอื้อยคนกลาง และเพิ่นที่อันผัวเอื้อยที่เอาใหม่นี่ก็บ่แม่นลูกของผู้นี้ เป็นพ่อเพิ่นผู้หนึ่ง เพิ่นก็หย่ากันไปละกับอันแม่เพิ่นก็ อันนี้หลานนี่ก็อยู่นำอันสาวเพียวนี่ก็ คือเพิ่นอยู่นี่แต่น้อย เพิ่นลึง เพิ่นแล้วก็ติดสาวเพียวพร้อม แล้วก็อยู่นำกันแต่น้อย ก็แม่เพิ่นก็ไปอยู่นำผัวใหม่ เพิ่นก็บ่ได้ไปนำนะ ก็อยู่นี่เลย มันก็เข้าโรงเรียนเข้าหยังมันก็สะดวกสบาย เพราะว่าแม่เพิ่นเอาผัวใหม่อยู่คนละบ้านกัน หั่นแหละ อย่าสงสัยอีกเด้อ บัดนี้เด้อ ก็เด็กน้อยอยู่ ป.4 ป.5 นี่แหละ คือบ่ให้ออกกล้องเนาะ ออกกล้องยังบ่ได้ เด็กน้อยอยู่ หั่นแหละ อย่ามาว่าลูกได้บัดนี้ ตีได้บัดนี้ บ่ได้มีลูกได้ <laughs> ไผว่าว่าลูก เฒ่าอยู่แต่ก็บ่มีลูกดอก เฒ่าละ เอา ปิ้งอะไร ไผอยากกิน กินเต็มที่โลด เอาปิ้งพี่น้องเฮาบัดนี้ น่ะ น่ะ ไปล้างเขียงนะบัดนี้ สิมาซอยผักหอม น้องมาซอยผักหอมเตรียมไว้ใส่ แมงวันก็ได้หลายๆ เห็นหมูก็ได้พี่น้อง มีเรื่องเล่าตอนยังน้อยอยู่ คิดสวดเห็นหมูก็ได้คิดออก ตอนน้อยตอนสาวลาวอันอยู่บ้านเกิดตอนยังน้อย แม่เพิ่นเล่าให้ฟัง มันจะมีหมูตัวหนึ่งพี่น้อง หมูนี่ตัวใหญ่ใหญ่ อยู่ในหมู่บ้านนั่นน่ะ จับยากยาก มันไผไปจับไปยิงนี่บ่ตายจักเทื่อ ไปขึ้นห้างอิหยังก็แล้ว เอ็ดแฮ้วเอ็ดหยังบ่ถืกเพิ่นดอก จับยาก มันเลยฮือฮาหมู่บ้านนั่น มีหมูใหญ่ประจำหมู่บ้าน บ้านปากปาง บ้านเกิดสาวลาว โอ้ย แมงวัน แล้วมื้อหั้นแหละเขาละระดมคนไป เขามีคนลงมาบอกว่าเห็นมันอยู่ อันไปกินข้าวไฮ่ไทบ้านหั้นล่ะ พากันขึ้นไปยามมื้อเว็น ขึ้นไปมันพัดอันบ้านอันตอนสาวลาวเกิดมัน เพิ่นจะเฮ็ดหมู่บ้านตามตีนภูเขาบัดเนี่ย หมู่บ้านเลียบภูไปเลย จะมีภูขึ้นไปหากินล่าสัตว์ป่าตลอดหั้นนะ แล้วก็หมูตัวนั้นน่ะใหญ่ 100 กว่า เกือบ 200 โลพู้นล่ะ หมูตัวนั้นน่ะ ไผจับก็บ่ได้จักเทื่อ จับยาก มื้อนั้นแหละเขาระดมคนขึ้นไป บัดนี้พ่อสาวเพียวก็ขึ้นไปกัน เขาล้อมจับมันมื้อนั้นนั่น เขาเจ้ายิงหั้น อันแม่สาวเพียวกับหลายๆ คนอยู่ทางลุ่มนี่ได้ยินเสียงฮ้อง โอ้ย ซอยแน่ คือคนนี่แหละ หมูตัวนั้น แต่ว่าคนอยู่ทางเทิงอันได้ยินพวกที่ล้อมจับน่ะ ได้ยินเป็นเสียงหมูธรรมดา ฮ้องกี้กๆ ธรรมดา เขาจับได้แล้วก็เขาได้ยินหลายเทื่อ เขาอีแม่อยู่ทางใต้ มันหยังคือจะได้ยินเสียงคน มาพัดอันภูมันก็บ่ได้ไกลจากเฮือน มันก็อยู่ตีนภูเนาะ ก็คือว่าเฮือนนั่น เขาเอาลงมาได้บัดนี้ ป๊าด หมูนะ กินหมดหมู่บ้าน โตใหญ่ใหญ่ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า แข้วออกสองข้างนี้ เป็นหมูตันบ่เขาเอิ้น แข้วออก หมูใหญ่ระดับเจ้าป่าเลยแหละ หมูตัวนั้นนะ แม่เพิ่นเล่าให้ฟังแล้ว อันเขาเจ้าละหามลงมา เหมือนเขาเจ้าได้ละ ลงมาแล้วแม่อันสาวเพียวละไปถามอันพ่อ เจ้าอัน เฮ้ย บ่แม่นเจ้ายิงคนหวา ข้อยคือได้ยินเสียงฮ้องโอ้ยโอ้ยคือคนนี่ บ่นะวะ บ่ได้ยิงไผนะวะ เอ้า จุข้อยคือได้ยิน เหมือนหลายคนเด้ เป็นผู้หญิงแบบนั่งท่านะ อยู่ทางใต้นี่ได้ยินเสียงคน มันอันถามผู้หญิงนำกัน เขาก็ว่าได้ยินคือกัน เสียงโอ้ย ฮ้องโหยหวนนะพี่น้อง เป็นตาย้าน แล้วพ่อเพิ่นว่า บ่นะ ก็ได้ยินเสียงหมูฮ้องเป็นธรรมดา ก็บ่ได้ยินเสียงหยัง บ่ได้ยินเสียงคนแล้ววะ มันก็ เออ อย่าไป น่าจะอันหูแว่วนี่หยังละละวะ ก็พากันเอามากินน่ะ แบ่งกันกินหมดหมู่บ้านน่ะ หมูตัวนั้นใหญ่ใหญ่ หมู่บ้านก็บ่ได้ใหญ่หยัง พอกระดอแต่ก่อนก็ได้ กินหมดหมู่บ้านแล้ว เขาเจ้าก็ ปิ้งกินเฮ็ดแบ่งกันกินแหละ แล้วก็เอามาเฮ็ดอันซกเล็กนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นเลือดแปงนั่นแหละ เฮ็ดเป็นซกเล็ก พากันกิน ถ้าว่าไผกินดิบหั้น เจ็บท้องเจ็บไส้พี่น้องเอ้ย ฮ้องทุรนทุรายแบบท้องเสียท้องหยังแบบเจ็บปวดทรมาน ฮ้อนแบบพากันฮ้อนทุรนทุรายแล้วแบบไปเกือกอันน้ำคือหมูนี่นะพี่น้อง อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ แม่เพิ่นเว้าให้ฟังแต่ตอนยังน้อย และอันถ้าว่าไผกินสุกนะบ่เป็นหยัง แล้วก็มีอันพ่อสาวเพียวล่ะไปกินนำเขา กินน้อยหนึ่ง กินดิบหั้น ลาวก็เจ็บท้อง ลาวก็เจ็บท้องนำเขา แต่ว่าบ่ได้เป็นแฮง ถ้าว่าไผกินหลายนะ เป็นแล้วก็เป็นแนวนั้นก็ไปฮ้อน ฮ้อนว่าซั่น เอาน้ำมาหด ฮ้อนทั้งทุรนทุราย แล้วก็เซ็ดบ่ก้องด้อง อันคนกินนะพี่น้อง เซ็ดบ่ก้องด้องไปตั้งหลายคน อันผู้ใดกินเป็นผู้ชายดอกส่วนมากนะ เขาเจ้าจะกินแม่นบ่ แต่ว่าอันพ่อสาวเพียวบ่ได้เป็นหยังแฮง ลาวก็เจ็บท้องเป็นธรรมดา แบบกินนำเขาน้อยหนึ่งนะ ไปซีมนำเขา หมูกินหมดหมู่บ้าน แล้วเขาเจ้าละมาเว้ากัน มาปรึกษาหารือกัน โอ้ บ่แม่นหมูธรรมดาแล้วอันนี้เพิ่นว่า บ่แม่นหมูธรรมดาอันนี้นะ เพราะว่าตอนเพิ่นอันล่าอยู่เทิงหั้นได้ยินเสียงฮ้องคือเสียงคนนี้ แบบว่าผู้หญิงพากันมาเว้า แล้วถามกัน สุเจ้าได้ยินอีหลีบ่ ได้ยินอีหลี เขาว่านะ เป็นพวกอันแม่เขาหลายๆคนผู้หญิงอยู่ทางใต้นะ เขาว่าได้ยินอีหลี ว่าซั่น ได้ยินคือกันเบิดเลย แต่ว่าซุมอยู่เทิงได้ยินเป็นเสียงหมูธรรมดานะ เขาละว่าบ่แม่นหมูธรรมดา น่าจะเป็นหมูผีหรือว่าแม่นอีหยังอะนะ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง อันนี้ก็ตั้งแต่ก่อนเนาะ แบบว่าสิ่งที่เราบ่เคยเห็นก็ อันบ่ได้แปลว่าบ่มีอะนะพี่น้อง ก็แต่ก่อนนั่นแหละเพิ่นเว้าให้ฟัง ตอนสาวเพียวยังน้อย ถ้าไผกินสุกน่ะบ่เป็นหยัง ถ้ากินดิบละเป็น มันก็อาจจะอีหยังหลายแนวละ บางเทื่อก็เป็นพยาธิพะเยาเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคน นั่นแหละ โอ้ ไฟไหม้หมู ซอยหอมซอยหยังใส่พี่น้อง สาวลาวสิใส่สิงไคนำเด้อ หัวสิงไคนำ ว้าย จะไหม้ของกันไหมล่ะ ปิ้งหมูแบบนี้แหละ คันหมูติดมันเนี่ยนะ ยากยาก เที่ยวแต่สิไหม้อย่างเดียว ซอยแล้วล่ะพี่น้อง สาวลาวสิใส่อันหัวสิงไค แล้วก็หอมแดง มะนาว แล้วก็ผักหอมรวมนี่แหละ อันนี้แหละ หรือว่าไผสิใส่ใบมะนาวก็ได้เด้อพี่น้อง ไผบ่เคยใส่ลองเด้อ หอม แต่สาวลาวบ่ได้ใส่ดอก เพราะว่าหลานเพิ่นสิบ่มัก ใส่เท่านี้ล่ะ พี่น้องมีคนถามมาว่ามือสาวลาวกับแขนบ่เท่ากัน มือดำแขนขาว อันนี้ก็คือว่าเพิ่นว่ามาเนาะว่าสาวลาวอันเด็ดควันมักพริกหั้นนะ มันฮ้อนมือแล้วมันจะเฮ็ดให้มือดำ สองมาสาวลาวขับรถและใส่เสื้อแขนยาวฮ้อนนี่แม่นบ่ <laughs> เสื้อแขนยาวฮ้อนนี่แล้วก็มือก็ถึกแดด เฮาบ่ได้ใส่ถุงมือแม่นบ่ เฮาขับรถไปตลาดตะเลหรือว่าไปส่งเครื่องเพิ่น มือมันก็จะบ่เท่าแขนแม่นบ่ มันจะ ถ้าไผสังเกตก็จะเห็นเนาะ <laughs> นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มือคนทำมาหากินเนาะ มันก็สิบ่สม่ำเสมอกันผิว เฮาก็ทำมาหากิน เฮาก็บ่ได้อยู่สบายเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ลำบาก บ่สบาย แต่บ่ได้ลำบาก เฮาก็ทำมาหากินไปก็หั้นแหละ ก็บ่ได้ซีเรียสหยังดอก ก็ <laughs> มีคนท้วงมานะ ก็เลยสิมาเว้าให้ฟัง บางคนย้านเพิ่นสิสงสัย ก็เลยเว้าให้ฟังว่าหยังคือมือดำ <laughs> ก็ได้ละ ประมาณนี้เนาะ มาเฮามาซอย เอ้า ฮ้อน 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 ฮ้อนทุกคลิปเอาโลดนะ <laughs> อันซอยเนาะ เฮาบัดนี้ บางคนเพิ่นก็ว่าซอยเขียงนี่เข็ดแข้วว่าซั่น เข็ดแข้วอยู่บ่พี่น้อง ถ้าเข็ดแข้วบอกมาเด้อ <laughs> ถ้าเราจะได้เปลี่ยนเขียงให้ ถ้าว่าเข็ดแข้วนะ เฮาก็บ่ว่าเนาะ ถ้าว่าเข็ดแข้ว สาวลาวก็จะได้เปลี่ยนเป็นเขียงใหม่นะ บอกมาเด้อว่าเข็ดแข้ว สาวลาวเข็ดแข้ว เปลี่ยนเขียงใหม่ได้ สาวลาวเปลี่ยนให้เนาะ เข้าใจกัน <laughs> ฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ทั้งปิ้งปลาปิ้งหมูได้มื้อนี้ พี่น้องปิ้งปลาก็ย่านถ่านเฮาดับ หมูฮ้อนเพราะให้หมูเย็นก่อน สิปิ้งบ่ได้ นี่ปิ้งจั่งซี้เลย ปลาสูตร พี่น้องเอ้ย ไปหาเอา หามาแต่ตลาด เฮ้อ นี่ คลุกเกลือแล้วก็เอาเลย โอ้ อย่ามันดอก สาดซื่อๆ กินเองตั๊ว <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ เอาไป อันน้าสาวอยากกินปิ้งปลา หลานอยากกินผ่าหมู กิน บ่ขัดใจไผดอก กินโลด อ้าว เรียบร้อย น้องเอ้ย ค่ำวอยๆ มาปรุงหมูตาดเฮาบัดนี้ เผ็ดอยู่บ่อีนาง ใหญ่แล้ว กินเผ็ดได้แล้วล่ะ ปลาแดกใส่จักหน่อย <laughs> มีใครก็คอมเมนต์มา เคยกินแต่บ่ได้ใส่ปลาแดกอะนะ ใส่ปลาแดกคือสิแซ่บเนาะ ว่าซั่น อันผู้ใดนะ อ้ายเพิ่น บางอะ คนมักก็ใส่นะพี่น้อง ปลาแดกก็ได้ บ่มักก็บ่ใส่ แต่ส่วนมากเขาเฮ็ดอยู่ในท้องตลาดเขาบ่ได้ใส่เด้เนาะ เฮ็ดขายนะ ปลาก็มันๆ พี่น้องเอ้ย น้ำหยดจวดๆ อยู่ เอา ใส่ผักหอมรวม หอมบั่ว ผักชี หัวสิงไคลงไป แล้วก็หอมแดง นี่ ใส่หลายๆ หอมๆ มะนาว โอ้ย ตุ้ยขนาดคู่มื้อนี่ เฮ็ดแต่แนวกิน <laughs> ผู้ใดก็ว่า ข้อยเบิ่งเจ้าตั้งแต่เสื้อใหญ่จนเสื้อน้อย <laughs> อย่าปากแม่ เห็นว่าแล้วก็ได้ มันก็ธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย กินเนาะ <laughs> มันก็ตุ้ยนะ ก็คือว่าแหละ แนวกินแต่ละเทื่อนี่ บู๊ ผลึกผลู เป็นคนมักกินพร้อมเด้ เวลาได้กิน เว้ย ปลาผู้ค้านพี่น้องเอ้ย มันคัก ปลายามแลงเนาะ ปานปิ้งหมูเอาโลด ปลาก็ได้ พอแล้ว เฮาก็ใส่ปลาแดกแล้วก็แล้วน้ำปลาเนาะพี่น้อง เจ้าคือบ่กินน้ำปลา สาวลาว <laughs> กินอยู่ ตอนดองกะปูนี่ <laughs> ถ้าบ่ดองกะปูก็บ่ได้กิน <laughs> อันคือเพิ่นว่า อิหยังก็ผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาว่า เพิ่นบ่กินน้ำปลาเด้ กินแต่เกลือ แม่นบ่ อันคนลาว แล้วก็ผู้เฒ่าสมัยก่อน คนลาวก็สิประมาณนั้นแหละ ประมาณแบบย้อนหลังจากประเทศไทยพู้นแหละ 20-30 ปีพู้นแหละพี่น้อง สมัยก่อนเพิ่นบ่กินนะน้ำปลา แต่เกลือ มาซิม เปเวอร์ แซ่บละ นี่หมูตาดเฮาเต็มถ้วยเลยบัดนี้ เดี๋ยวจื้อบัดนี้ กินแนวใดให้มันเบิดก่อนบัดนี้ เอาละ ถ้าปลาเฮาก่อน ปลาเฮาสุกก่อนจักหน่อย พี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว โอ้ ปลาเฮากะมันมัน อ้วนแต๊ๆ แหละ บ่ต้องสืบ มาเด้อพี่น้องเด้อ ไผติบข้าวมาได้ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนทุกคลิปเอาโลด นี่ก็ฮ้อน ฮะ ผักเฮากันนี่ ผักอันหอมลาบ สายบัว แล้วก็ผักอันสลัดแก้ว โอ้ สิเว้าหยังต้องได้คิดก่อนเด้ เฒ่าละ หลงหน้าหลงหลัง พี่น้อง QC เฮาบัดนี้ บู๊ ยุงก็ยากนำ เมือหลับเมือนอนได้แล้ว ค่ำแล้วก็ได้ มากวนหมู่อยู่ เอา ซีมหมูตาดอีนางนี่ล่ะ <laughs> กันจ้ำอีก แซ่บพี่น้อง มาเริ่มมากินนำกัน <laughs> บางคนเอิ้นซีเรียส ไปบ่ได้แล้ว <laughs> ซีเรียส มันก็เอิ้นเป็นฮีตเป็นคองนะพี่น้องเนาะ มันก็หยังก็ฮีตคองประเพณี เฮาก็เอิ้น ถึงว่ามาบ่ได้ก็เอิ้นนะ ตามอันมารยาทเนาะ ก็คือกันแหละ ลาวกับไทยกับพี่น้องเอ้ย หั่นละ ปิ้งปลา หมูตกตาด <laughs> หมูอันนั่นล่ะ หมูน้ำตกหั่นล่ะ กับผัก อันนี้แหละพี่น้อง เอา แนวกินแลงเฮากัน ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ทุกกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องสาวลาว ช่องบ้านๆ บัดนี้ก็ขอบคุณที่มักในเป็นตัวตนของสาวลาวเนาะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้สาวลาวขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ขอลาไปก่อน สบายดี